ครับ เมื่อนี้สร้างโอกาสที่ มา กินลาบเนื้อ ครับ ครับผม เมื่อนี้เฝ้าร้านครับ ไม่อยู่ร้านครับมี <coughs> ก็มีคนอยู่ครับ ไม่ใช่อยู่ร้านเด้อพี่น้องเอ้ย ครับ ครับ เฝ้าร้านมื้อนี้ครับ ครับ กินลาบเนื้อ ตำหุ่ง นี่แหละครับแล้วคนถามว่าช่างบุญเฮ็ดงานหยังเฮ็ดงานหยัง FC เขามาปล่อยมาดานเนี่ยครับ ผมขายไฮโลเจ้าครับขายลูกเต๋า
นั่นว่าแล้ว
เขากันไปกัน เขากันต่างๆนะ จังซั่นจังซี่ขึ้นจะว่าล่ะลูกพวก โลกโซเชียลโลก YouTube เนาะ ที่นั่นยาย ครับกับยายปากแหว่นะครับ ยายปากแหว่คนอุดร
ที่เป็นปวดแขน
ปวดแขน ครับ แซ่บปะยาย แซ่บไปสิครับ รสตำของคำเป็นไง FC เจ้าเบิ่งดู
ว้าเพิ่งตื่นเอง
เพิ่งตื่นมาสั่นครับ ครับ เอาโอเค ลาบเนื้อครับ
ตำเกี่ยววะ
สั่งไหม สั่งไหมบ่ใส่บักนาวอะไรครับ
ว่า เรื่อยๆหลาย
ครับ
ตัวนี้มันเรียนสิ
สั่งเลย ครับ แซ่บพี่น้อง แซ่บครับ เพื่อกันอยู่ร้านมันเลยครับ แซ่บพี่น้องแซ่บ มาเด้อสุขทุกคนเด้อ
อาบน้ำก่อน
เอาไปต้องฟิตนะครับ นี่ครับ ครับ ปิดก็ได้ตัว
มันเปิดได้นอนเลยเปิด
ครับ แซ่บครับแซ่บ
นี่ผักบุ้งดิ
ครับคนเดียวครับ แซ่บไปเลยครับร้านอยู่ข้างๆนี่แหละ <coughs> ข้างๆร้านลูกเต๋านะครับ ครับบรรยากาศ มาพี่น้องมาดูมากินน้ำกันครับ สดทำยังไง
สวยมาก สวยดีขนาดคุณ
ต้มเปื่อย กับส้มตำครับ แซ่บปะยาย
เปรี้ยว
เปรี้ยวมาสั่น
บ่มักเปรี้ยว ถูกใจสุพรรณีไปยังเปรี้ยว
เนาะ
สุพรรณีใส่บักนาวสามตัว ซื้อที่ดาสอบแล้วลอง
ครับครับพี่น้อง เปื่อยดีว่าปะยัง แก้วขมพี่น้อง
นางคือบ่รับโทรศัพท์อะ นางสุธิดาข้อยแหม
ครับ ใช่นั่นเป็นยัง ปึ๊บ ท้องไปถึงปุ่ม พี่น้อง
เอามาเฮ็ดจั่งซี้ติหันทางนี้ติ
กำพี่ทางมันเป็นยังดอกมันได้อยู่ ครับ มะเขือครับ
มันก็สิบ่ส่งหัวซักหัวร้อนติ ที่จริงอันนี้ต้องอยู่จั่งซี้แม่นบ่
ครับ มะเขือกับลาบเหนียวพี่น้อง ครับ เอาเดียวครับ ต้มเปื่อยพี่น้อง
เออ
เครื่องแซ่บ คุ้มเผ็ด ครับ ผักบุ้ง ผักบุ้งอ่อนครับ
นี่เป็นตาแซ่บหายพ่อใหญ่นี่
ครับ โอ้ยพี่น้องครับ ผักบุ้งอ่อน คนนี้จะเบิ้ลลองกองเนาะ
มันเด้อสองคน
ครับ
มีบักม่วงสุกอยู่เด้อนี่บักม่วงสุก
ไปที่ตลาดทุเรียนซื้อน้องว่าไปต้มปะ กินปะ มันหันมั้ง
ส่วนกินเขาอยู่บ่ได้อยากหยังดอก
ครับข้าวเหนียวครับลาบครับ มือเจียวของสาวร้านนี่ครับ ฮ้อน แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย มาง่ายจำกินมัน
กิน กินก็โลด
ครับ แซ่บ
โอเคโอเค
ครับพี่น้อง เมื่อนี้ทางก็ออกมาอยู่ร้าน อย่าลืมกดติดตามเด้อพี่น้องเอ้ยกด Subscribe กดกระดิ่ง ถ้าคุณเกิดมีคลิปดีๆใหม่ๆให้เบิ่งเนาะ ครับครับสวัสดีครับครับผม